อ่ะมันยังไงมันยังไง
คุยกัน
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนี่มันยังไง
เอาอย่างเอาอย่างเอาอย่างอ่าหนึ่งสองสาม
มันมันยังไง มันยังไง
เฮ้ย
อ่ะว่าไง
ไอ้เหี้ยวันนั้นกูไปอะไรว่าปั๊มบางจากแถวแถวว่าอะไรว่าแถวอะไรว่า
ปั๊มบางจาก พุทธมณฑล
เออแถวนั้นแหละ
อ่า
ไปเจอร้านอะไรกล้วยทอดอะไรวะ
กล้วยทอดด็อกแดกเชิญยิ้ม
เออ
เหมือนกู
ไอ้เหี้ยกูไปทักทายมันไม่ยอมทักกูอ่ะ
หมายถึงคุณเข้าไปถึงคุณไปจับมือเขา
ไม่ในรูปมันในรูปมันในรูปมันน่ะ
ในโลกโอ้โห มึงก็พูดไม่ที
ก็ไม่รู้ก็มันบอกด็อกแด็กก็ทักทายมันมันไม่คุยกับกูมันยิงอ่ะ
โอ้โหคนอย่างนี้พูดคบไม่ได้มั้งเถอะ
ใครเลย
เอออย่างด็อกแดกเนี่ยคบไม่ได้
พกไม่ได้เลยเลวชั่ว
แต่กูว่าที่แน่ๆนะทั้งชั่วทั้งเลวอ่ะ
เออ
มึงนี่แหละ
ไม่ใช่มันเหรอ
โอ้แล้วมึงจะไปทักได้ยังไงลูกอย่างนั้น
เด้เด้
ก็ไม่รู้มันบอกด็อกแด็กกูก็เลยด็อกแด็กด็อกแด็กมันไม่พูดเนี่ย
นี่ที่หลังเจอลูกด็อกแดกนี่เลยกูจุดธูปแล้วดอกหนึ่งด็อกแดกเว้ยกูมาแล้ว
เออจุดธูปเอ้ยเดี๋ยวเอา
เออ
กูยังไม่ตาย
ข้าวไป
อ่าเนี่ยตัวที่หายกูมันนะ
ไอ้เหี้ยตัวจริงด้วยเหรอเฮ้ย
กูยังไม่ตายเหี้ยวันนี้ท้ากู
ก็ถาม